ไม่นอนละ เออ เอ้ย
และยินดีต้อนรับเข้าสู่เดี๋ยวสุภาพาไปด้วยนะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่เกาะตะเภาน้อยครับ มาหาหมายตีแคโรใหม่ๆครับนะฮะเรามาอยู่ในเกม Carolina Rig ครับและผมอยู่กับพี่น็อตพี่ก๊อฟและก็พี่ฮวดครับ วันนี้ผลงานจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันได้เลยครับ
โอเคครับ ได้ครับได้ครับ โอเคได้เลยครับผม โอเคได้เลยครับพี่ จัดไปครับ อาจจะถ้าถ้าถ้า late ๆก็ราวๆสี่โมงเย็น โอเคได้ครับ
เกมแรกของวันนี้ครับ
มาแล้วครับ โอ้เสียดครับแต้มแรกของพี่ก๊อฟมาแล้ว อ้าวเต็กเล้ง เต็กเล้ง สู้นะพี่นี่ ใช่ เดี๋ยวต้องห้าท่ายอ่ะ โดนอะไรครับพ่อหนุ่ม โดนอะไรครับพ่อหนุ่มโอ้โหวิ่งแล้วครับทุกคน กินเล้งกินเล้ง เกี่ยวข้างมาแน่เลยครับ <laughs> โอ้โอ้ย อืม เกี่ยวข้าง อืม โอ้แต่ใหญ่ด้วยครับ อืม เกี่ยวข้างจริงด้วยครับ อุ๊บอืม โอ้โหพ่อหนุ่ม
โอ้ลุกไป
โอ้ โอ้โห สงสัยอยากเล่นต่อ โอ้ โอ้ยแรงเยอะ
อยู่ข้างมัน
เกี่ยวข้างมา อีกรอบ ซุป อ่าฮ่าโชว์หน่อยสิพ่อหนุ่ม
เฮ้ยผักติดเลย
<laughs> อ๋อนี่ครับเต็กเล้งครับ สวยงาม โดน โดน ปลาอะไร เอาอยู่ไหม โอ้ สีขนสีขน โอ้ อร่อยจริง ว้า มีแต่ของดีไหม สักทัวสักทัว โอ้ตลาดปลา
ตักตัวนะจ๊ะ
อืมกินกันไปเลยนะ
กินก็ไปลึกก็น่าว่าตายตัวนี้
อืม สวย ไอ้สี่คนสี่คน สี่คนครับ น้ำแรง น้ำแรงเหลือเกิน อืม ปลาอะไรครับอืมอืม ตระกูลกระพงหรือเปล่า กดดีวิ่งดี เซ็กลาครับ อยู่อยู่ อยู่ครับอยู่ อยู่ครับ อะไร อะไร สวยครับ ใส่ดีขึ้นมาหน่อยครับปลาอะไร เสกลาครับ อืม เจ๋งไหม โดน โดน อืม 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 อะไร สกลาครับ อืม มาแล้วครับ มาที่ก็ต้องเป็นเก๋าสิครับ กำลังท้องกำปั่นครับผม มันไหม อ๋อเก๋าธรรมดาเก๋าป๊อกเก๋าหิน โอ้ย ไอ้ โอ้ เฮ้ปลาดอครับทุกคน อย่าจิกไม่พ้น เอ้ยเก๋าครับ
และช่วงพักเที่ยงของเราครับกิจกรรมของเรานอกจากทานอาหารครับ แล้วก็รอช่วงน้ำลงตอนเย็นนะฮะเราก็รอเวลาไปเรื่อยๆจากนั้นเราก็ มีตกหน้าดินบ้างนะครับใช้เหยื่อสดนะครับหรือไม่ก็ตีแคโร โดยที่ เน้นไซส์หนอนตัวใหญ่กว่าเดิมหน่อยเพราะว่าจะล่าเก๋าแล้วก็กระพงนะครับเพราะว่าช่วงน้ำนิ่งๆแบบนี้นะฮะหาตัวยากนะครับในส่วนของปลาหางแข็งดังนั้นก็เราก็ใช้วิธีการเคาะหนอนที่มีขนาดไซส์ใหญ่กว่าเดิมสักหน่อยแล้วก็เคาะ step ใคร step มันนะครับส่วนกับส่วนผมเวลาเคาะเนี่ยก็จะเรียกว่า step กระพงนะครับนะไม่เหมือนกับการตก ปลาทั่วไปก็จะเป็นวิธีการกอแบบเลียดหน้าผืนน้ำเลียดหน้าดินเลียดหน้าหินมานะครับอาอาจจะเสี่ยงหน่อยแต่ว่า ก็มีตัวแน่นอน
เก๋าครับ กำลังท้องกำปั่นครับผม ใสสวยงาม พลาดเลย โอ้โห กลางฟาน โอ้เที่ยงเที่ยงครับเที่ยงเที่ยงได้กินครับผม โอ้ใส่ดี อืม นี่ครับ หนอนญี่ปุ่นร้านโกชัยครับผม สวย โอ้โหกลางปาน สวยงามครับผม
Yeah!
อยู่ด้านหน้านี่เอง เหยื่อร้านก็ชัยครับผม มาจบที่หนอนญี่ปุ่นครับ กลางปาน สวยงาม เออเหยื่ออะไรครับ กระดีครับผม
และช็อตต่อไปนี้ครับเป็นช็อตที่อยากให้ทุกคนจับตาดูดีๆนี่คืออุทาหรณ์ของคนตกปลา ทุกคนครับไม่ว่าใครก็ตามนะฮะอาจจะระวังหรือไม่ระวังเป็นไปได้หมดครับ เมื่อเราตีเหยื่อปลอมข้างๆกันนะครับพยายามดูนะครับ ผมเองก็พลาดพี่น็อตเองก็พลาดนะครับ นะฮะ ตอนนี้ช่วงนี้ใจหายแวบเลยครับทุกคน ดีนะครับไม่โดนใบหูหรือว่าโดนส่วนใดส่วนหนึ่งของศีรษะนะครับอันนี้ต้องระวังเลย
มันหอนอะไรก็เลยไม่ได้จะไปไหม
เอาละครับ <coughs> ช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะย้ายกลับไปที่เดิมที่ปลายแหลมเดิมที่เราตกปลาเซกลาเมื่อเช้านะครับ เดี๋ยว ตอนนี้น้ำลงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็เดินเลาะ ตามโขดหินไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ๆก็ไปตีแคโรเช่นเดิมนะฮะ เมื่อตอนเที่ยงก็ หลบลมได้ดีนะครับนะแล้วก็ได้เล่นปลากระพงปลาเก๋าอะไรว่ากันไปนะฮะก็สนุกสนานดีครับนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันต่อช่วงบ่ายนะฮะ มีประมาณมีเวลาประมาณอีกสักสองสามชั่วโมงนะฮะประมาณนี้โอเคนะเดี๋ยวเราเดินทางกันครับไป
เออในเมื่อเช้ามาจริง น่าจะเพิ่งมาดักตรงนั้น
เสียกเลยอ่ะ อ๋อทีวี ติดสามที่ยัน
บ่อยครั้งมากๆครับที่ผมมักจะบอกคนตกแคโรมือใหม่ หรือว่าใครก็ตามที่สนใจการตกแคโรไลน่าริกนะครับ
อืม
ผมมักจะบอกเสมอว่าการตกแคโรปลาจะกินดีในช่วงน้ำลงครับ
อืม อืม
และนี่จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมรู้สึกสนุกมากๆกับการตกแคโรครับและไม่อยากให้ทุกคน้พลาดเลยเด็ดขาด
มาแล้วครับ อะไร โอ ยฟ้าครึ้มแล้ว
นะฮะเลือกน้ำดีๆครับนะฮะน้ำขึ้นถามว่ามีตัวไหมสำหรับผมก็มีครับแต่ว่า
แสงหายแสงหาย ปลาอะไร กล้วยญี่ปุ่น
เมื่อไหร่ที่ น้ำลงจะกินดีกว่ามากครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ของผมเองนะครับนะฮะใครที่
กล้วยหลังเหลืองครับหรือกล้วยญี่ปุ่น
รู้สึกว่าตกน้ำขึ้นดีกว่า อันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับ
มาแล้ว
ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ
เก่าหรือเปล่าทำไมหนักแบบนี้
ไปครับเราไปสนุกกันในช่วงน้ำลงต้องบอกเลยครับว่าไม่อยากกลับบ้านเลยครับ มันมาก
อ๋อ สีชมพู โอ้ ชมพูครับ มันตรับโบมันตรับ ว้า กลางป่าตัวใหญ่เลย ครับโยนมาเลย สวยสวยสวย มันอย่างฟูงอันเนี้ย มันมีเป็นฟูงกลางไฟเนี้ยอยู่ตรงนี้ไม่ไกลไม่ไกล จากใจเธอ ว่าฟานฟานฟาน อืม สวย อยู่ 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 อยู่ครับ ปิดเบรกเราจะไม่เปิดเบรก เราจะไม่เปิดเบรก อะไร สกลา สวยงาม อืม อืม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  อะไร อะไร ปิดเบรกนะครับปิดเบรกปิดเบรก ปิดเบรกสกลาครับ สวยงาม เอ้า โธ่ มันหลุดด้านหน้าโธ่ มันหลุดด้านหน้า
โอ้ยอยู่ อยู่ หนามมันคุ้นอ่ะมันไส้เยื่อมันไส้ แต่ลองได้ลองได้
อะไรครับใจเยอะเลย
ใช้เหยื่อของร้านโกชัย ลองใช้ไหม น้องว่าหนามมันคุ้นมันต้องใช้ซี่เค็มๆอ่ะ
ไอเจียแล้ว
ลองใช้ซี่นะ ครับ อืม โดนโดน โดนโดน โดน โดน โดนปลาอะไรครับ ลอยมาเลย สกลาครับ นอนโกชัยอีกแล้วครับ อืม เหยื่อนอนโกชัยเหยื่อนอนร้านโกชัย สกลาครับ สวย อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม ปลาอะไรครับปลาอะไรดึงแรงดึงแรง ข้างปลาหรือเปล่า ดึงแรง ข้างปาน วู้ฮู้ ฮะ ชมพู่ อืม โอ้สวยงามครับ อยู่ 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 อืม มาครับ มากินตอนนี้นะ แต่พี่ปล่อยมาไปมาไปมาไปมา ซ้ำมาเลยซ้ำมาเลยซ้ำมาเลย อย่ายุดอย่ายุด โอเค แล้วก็ใช้อีกแล้วครับ มันตับ อืมอืมอยู่ครับ ป้ามากินดีตอนจับสิ หมายเดียวหมายเดียวหมายเดียว อืมอืม อืม เหมือนข้างปานเลยวิ่งดีเหมือนข้างปานเลยอืม ไว้ใจได้ ไว้ใจได้เลย ปิดฉากครับ โอ้ แม่ งดงามจริงๆ ปิดเกมปิดเกมเดี๋ยวยาไม้ไหมผม ยาของเรานี่ ใส่มาเลยใส่มาเลย ยังได้ยังได้
ของเราเราเก็บไป
ไป ของใครไม่รู้ ลมพัดมามั้งเหรอ
ป่ามงตัว
เอาละครับดูผลงานครับ
โอ้ได้
อืมอันนี้ของ Supha วันนี้นะครับ นะมาดู Supha คนเดียวก่อนนะครับ วันนี้หมานโอ้วันนี้พรจากทุกคนขอพรเอาไว้ นะขอพรเอาไว้ได้เลย อุ๊บ
เบาด้วยนะ
ยอดครับ เต็กเล้งของพี่น็อตสุดเริ่มเลย ขี้เหม็น หน้าดินก็โอ้ผลงานสุดยอดนะครับ นี่คือผลงาน ประมาณนี้นะครับ เป็นไงครับพี่วอดครับ
โอเคครับหมานหมาน
หมานหมานพี่น็อต
สนุกเปิดหมายใหม่อาจิวันนี้
<laughs> สุดยอด
สุดยอดครับเหนื่อย เหนื่อยสุดยอดเลยครับ
<laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพนะฮะสรุปผลกันอีกรอบหนึ่งนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับทั้งผมนะ Supha พี่น็อตครับแล้วก็พี่ก๊อฟ แล้วพี่ฮวดนะครับก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับหมายใหม่ของเรานะครับนะก็ถือว่าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะฮะเดี๋ยว เรื่องรายละเอียดต่างๆของเรือนะครับนะท่านไหนอยากใช้บริการนะครับช่วงนี้ ออกได้นะแค่ใกล้ๆเพราะว่าช่วงนี้มรสุมนะฮะโอเคนะฮะฝากคลิปไว้เท่านี้นะฮะเดี๋ยว Supha รอบหน้านะฮะ Supha พาไปไหนนะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไว้ให้ Supha ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไหม
มีตุ้งไหม
มีถุงไหมครับ
มานี่มามามาเอาตรงนี้
เอาตุ้งมาได้เร็ว
มาเร็ว เอาตัวนั้นมาด้วย
เป็นยังไงล่ะเอาทุ่งมาใส่ไปลูกไหม มีทุ่งไหม
นี่นี่นี่
นี่เอาทุ่งไปได้ไป
เอามาเร็วมาใส่เร็วครับ
นี่เมาป่ะ เอา
เราจะไม่รู้จะกินอะไร มากับแม่เหรอครับแม่ตกปลาทรายเหรอ
เอานี่ลูกมาหยิบไปเลยนี่
อันนี้มาหยิบใส่เร็วเอาไปหมดเลยเนี่ย ครับ
บอกแม่ว่าตกได้เมื่อกี้นะ
<laughs> แบ่งปันแบ่งปันแบ่งปัน
น้าทำยูทูบช่องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวสุภาพาไปครับ
ไปปักตะไคร้ด้วยนะ
<laughs> อืมแค่ เอาปลาไปกินก็พอเรื่องสับตะไคร้ไม่เป็นไรหรอกลูก <laughs>